และสำหรับฉากแรกจะพาพี่น้อง พบกับดาวร้ายน้องแชมป์ หรือว่าเลิกชัยราเชนนะครับ กราบเข้ามารับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที พร้อมด้วยดาวร้ายพงพัฒน์ลูกท่าเรือ แต่ครับ ดาวร้ายในทีมงานของเรา เนี่ยครับสองดาวร้ายครับออกพร้อมกันจะร้ายมากร้ายน้อยขนาดไหนครับพี่น้อง
ระวัง ระวัง
ชีวิตของราชมานพ อย่าหากหาคู่คบคู่คิดถึงแม้จะเป็น ความผิด ก็อยากจะคิด วางแผน องค์พระบิดา ลำเอียงพระไทยไม่เที่ยงไม่ทำยกอัศนัยเป็นผู้นำคิดแล้วทำให้แค้นอย่าหากเอาความตาย ไปยืนอย่าหากจะเอาปืนไปยิง จะแก้ปัญหา ฆ่าทิ้งแต่เราต้องยิงให้แม่น อย่าให้ใครรู้ไอเดียเดี๋ยวเราจะเสีย คะแนน
เกิดมาเป็นคุณ พินาศ เป็นชายชาติเชี่ยวชาญเป็นผู้นำทำงาน ต้องคิดการวางแผน ทั้งแผนดีแผนชั่ว ต้องอยู่ในหัว สมอง องค์ราชมานพเจ้าน้อง เป็นหนุ่มขนองหนักแน่น องค์อาสนัยง่อยเพลีย มีสิ่งเสียหลายส่วนทุกอย่างไม่ครบคิดทบทวน ว่าไม่ สมควรนั่งแทน สมควรลงรัก ปิดทอง เอาเจ้าน้องนั่งแทน ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับ น้องแชมป์นะครับ
ครับผม ท่านลุง ข้าพเจ้าเจ็บใจนะข้าพเจ้าราชมานพ ครบประการ32ฝีไม้ลายมือก็มี แต่ทำไม จึงไม่ได้เป็นกษัตริย์แห่งโยนกนคร แต่เสด็จพี่อัศนัย ทำไมเปรี้ยเสียขาทุกคนละภาพ ฝีไม้ลายมือมันก็ไม่มี แต่ทำไมเสด็จพี่อัศนัยจึงได้เป็นใหญ่แห่งโยนกนคร ที่มันเป็นเช่นนี้ หมายความว่าข้าพเจ้าเป็นลูกฝ่ายซ้ายอย่างนั้นนะท่านลุง
ลาลุง ทุกวันนี้ลุงก็เห็นเช่นนั้น คิดเห็นว่าเสด็จพ่อของหลาน ทรงรักลูกลำเอียงแท้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ถวายอาสนัยจนหมดสิ้น ทั้งที่อาสนัยนั้นง่อยเปรียเสียขาทุกพลภาพ ถ้าหากได้ขึ้นครองราชย์แล้วก็ ประชาราษฎรต้องติฉินนินทาไปแน่ แต่เจ้าไม่ต้องห่วงไป ตราบใดที่ลุงขุนวินาศคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ลุงจะหาทางทำทุกทาง เพื่อผลักดันให้หลานของลุง ขึ้นเป็นใหญ่โยนนครให้จงได้
ท่านลุงพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าลุงนั้นมีแผนการอยู่ในใจแล้วนะสิ ตอนนี้ขุนโจรที่มีชื่อเสียงที่สุดในแผ่นดินของเรา นั่นคือไอ้กลุ่มโจรกฤษณะ ลุงจะเอาชื่อเสียงของมันเนี่ย มาเป็นตัวผลักดันหลานของลุง
ท่านลุง
ว่ายังไง
แสดงว่าต้องมีแผนการอย่างแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วหลาน
หลานอยากรู้
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
เอาหูมาเลย
คิดเสร็จดังตั้งใจ เอ้ยไม่อยู่ช้า เอ้ยจะเดินทางมุ่งหน้า เออ ในวันนี้ เออ ไม่รีรอ